สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการก้าวตามกันรายการที่จะพาทุกท่านก้าวไปด้วยกันในโลกของการพัฒนาตนเองเพื่อสร้างทักษะชีวิตครับผมโทนี่กิติกรนันทวงศ์อยู่กับคุณผู้ฟังเช่นเคยครับและวันนี้นะครับเรายังอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราคุณสมบัติทรงเตชะเลิศหรือครูออฟผู้อำนวยการสถาบัน Nexup ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาศักยภาพคนทีมและองค์กรครับสวัสดีครับครูออฟครับ
สวัสดีครับคุณโทนี่และผู้ฟังทุกท่านครับ
ครูออฟครับหัวข้อในวันนี้น่าสนใจมากเลยนะครับในเรื่องของการใช้เรื่องเล่าหรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ storytelling นั่นเองนะครับเป็นการดึงดูดผู้ฟังด้วยนะครับหลายคนคงเคยฟังใครพูดกันมาบ้างนะครับแล้วก็รู้สึกติดตามจนลืมเวลาเพราะว่าเขาเนี่ยเล่าเรื่องได้เก่งมากๆขอถามครูออฟตรงๆเลยครับว่าทำไมเรื่องเล่าถึงมีพลังในการพูดครับ
เรื่องเล่าเป็นเมกะเทรนด์ของโลก
ครับ
นั่นหมายความว่า โลกให้ความสำคัญกับเรื่องเล่าในการสร้างพลัง ในการสร้างความจดจำข้อเรียนรู้ของคนครับ
ครับ
ผมเลยอยากจะชวนทุกท่านตามนี้นะครับว่า สมมุติว่าตอนนี้ต้องอธิบายเรื่องของการเปลี่ยนยางรถยนต์ ให้กับคนที่เปลี่ยนยางรถยนต์ไม่เป็นเนี่ย
ครับ
ให้เขาอยากเปลี่ยนและเปลี่ยนได้เนี่ย
อืม
ระหว่าง เดี๋ยวผมจะบอกขั้นตอนตามคู่มือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าให้ฟังนะ
อืม
กับ
ครับ
ผมจะเล่าให้ฟังว่า ตอนที่ผมยางแบนบนทางด่วน ผมมีวิธียังไงบ้าง
โอ้อันนี้คือสองหัวข้อที่ให้เลือกใช่ไหมครับ
สองเรื่อง ให้เลือกว่าอยากจะฟังผมแบบไหน
ถ้าเป็นผมผมขอเลือกหัวข้อที่สองนั่นก็คือให้ครูออฟเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
ครับ
ทั้งทั้งที่ผลลัพธ์เนี่ยมันออกมา มันเป้าหมายคือ ให้คนฟังเนี่ยเปลี่ยนยางรถยนต์ได้
ครับ
แต่วิธีการมันต่างกัน
อืม ครับ
คุณคุณโทนี่เลือก เรื่องเล่าที่ผมยางแบนบนทางด่วน
ใช่
อืมเพราะว่าการเล่าเรื่อง
ครับ
มันน่าสนใจการบอก เรื่องราวที่บอกสิ่งที่มันเป็นผมใช้คำว่า fact กับ story
ครับ
fact ไม่ใช่บอกว่า มันไม่ใช่เรื่องจริงไม่ใช่นะ
ครับ
fact คือ มันก็คือเรื่องจริงแหละแต่จะบอกว่าเออขั้นที่หนึ่งทำแบบนี้ขั้นที่สองแบบนี้ขั้นที่สามแบบนี้แต่มันไม่มีเรื่องราว
อืม ครับ ครับ
แต่ storytelling เนี่ยเราก็พูดเรื่องจริงเหมือนกัน
ครับ
แต่เป็นเรื่องที่มันมีเรื่องราวประกอบมีเหตุการณ์ประกอบมีตัวละครประกอบ
ครับ
Storytelling มันก็เลยมีความสำคัญและมีพลังแบบนี้ครับ
ครับอืมต้องถามครูออฟสักนิดหนึ่งครับว่านอกจากอ่าสองหัวข้อที่ครูออฟบอกไปเมื่อสักครู่เนี้ยผลลัพธ์ที่ผู้ฟังจะได้รับเนี่ยนอกจากสิ่งที่เขาจะสามารถเปลี่ยนวิเปลี่ยนยางรถยนต์ได้เองเนี่ยเขาจะได้รับอะไรแตกต่างกันจากสองหัวข้อ
อันแรกเนี่ยผมเรียกว่าการเล่าแบบแฟกต์
ครับ
เปลี่ยนขั้นเปลี่ยนยางรถยนต์ตามคู่มือ
ครับ
ผมจะบอกนั้นหนึ่งคือไปเอาอุปกรณ์มาไปเอาประแจมา
อืม ครับ
สองคือไขน็อตตามนี้ตามรูปที่เห็นบนคู่มือ
ครับ
สามคือทำแบบนี้ยกล้อออกมา
อืม
กับวิธีที่สองคือเรื่องเล่า
ครับ
ว่าผมติดอยู่บนทางด่วนแล้วยางแบนโดยที่ไม่รู้ตัว
ครับ
รถมันเกิดโคลงเกิดขึ้น
อืม
ผมหงุดหงิดมากเลยแล้วกลัวมากด้วย
ครับ ครับ
สองเรื่องนี้ครับผลลัพธ์ต้องการไปสู่การเปลี่ยนยางได้เหมือนกัน
อา
แต่ที่ผมยังไม่เล่าในรายละเอียดเนี่ยเพราะว่าผมจะมีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งที่มันมีพลังมากกว่านี้ผลลัพธ์ที่ได้ครับผมก็เอาเรื่องเล่าแบบนี้ไปเล่าวงที่อื่นนะครับ
ครับ ครับ
กลายเป็นว่าคนฟังเรื่องเล่าที่เป็นเรื่องเล่าติดบนทางด่วนเนี่ยแบบตั้งหน้าตั้งตาฟังครับ
ครับ
มากกว่าเยอะเลย
อืม
พร้อมกับลุ้นไปด้วยกันกับผมครับว่าถ้ารถมาข้างหลังจะเป็นยังไง
อืม
มีการกันอุบัติเหตุเพียงพอไหมอาจารย์จะทำยังไงอ่ะรถมันตั้งเยอะตั้งแยะ
ครับ
ฝนจะตกหรือเปล่า
ครับ
เห็นไหมครับมีคนลุ้นไปกับผมและอยากฟังเรื่องราวนี้ไปตลอดจนจบ
ครับ
รู้ทั้งรู้อยู่แล้วครับว่าผมเปลี่ยนได้
อา
แต่เปลี่ยนได้อย่างไรเนี่ยเขาอยากรู้อยากฟัง
ครับ ครับ
และผลพลอยได้ที่เขาได้รับก็คือว่าคนฟังก็ได้ขั้นตอนของการเปลี่ยนยางไปด้วยในตัวครับ
ครับผมแบบนี้การใช้เรื่องเล่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนทางที่จะดึงดูดผู้ฟัง
ใช่ครับ
ครับอืม
ดึงดูดผู้ฟังได้
ครับ
และทำให้ผู้ฟังจำเหตุการณ์นี้ได้แบบไประยะยาวเลย
อืมแล้วก็อาจจะสามารถจำขั้นตอนในการเปลี่ยนยางไปโดยปริยายด้วย
ใช่ครับ
ครับ
มันคือผลพลอยได้ที่เราต้องการให้ได้ผลลัพธ์หลัก
ครับ
แต่มันกลายเป็นว่าเขารู้และจำขั้นตอนวิธีการไปโดยปริยายที่คุณโทนี่บอก
ครับ
จำเรื่องราวก่อน
อืม
นำไปสู่การจำขั้นตอนได้
ครับ
และจำได้ในระยะยาว
ครับอืมแบบนี้โครงสร้างในเรื่องเล่าเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างครับ
ผมได้ชวนตรงนี้เลยครับว่าโครงสร้างมันคือผมขอนำศัพท์ภาษาอังกฤษ
ครับ
ที่เขียนเป็นแบบแบบอังกฤษนะครับไม่ใช่เป็นแบบอเมริกันก็คือคำว่า
ครับ
center ที่แปลว่าศูนย์กลาง
ครับ
ขึ้นต้นด้วยคำว่า C
อืม
ตัว C E
ครับ
N T R E แล้วก็ S ครับ
ครับ
ผู้ฟังก็เขียนตามได้เลยนะครับ มีอยู่ทั้งหมดอยู่ เจ็ด ตัวครับ
ครับ
C E N T R E S นั่นหมายความว่ามี เจ็ด เทคนิค เจ็ด ขั้นตอนเนี่ยเจ็ดขั้นตอน
ครับ
ในการวางโครงเรื่องของเรื่องเล่าของเรา
ครับ
ผมขอนำเรื่องใหม่ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับการการเปลี่ยนยางรถยนต์บนรถนะครับ
ครับ
ผมตั้งชื่อเรื่องนี้ว่า นกว่า น่าสงสาร
ครับ
ถ้าท่านผู้ฟัง ไม่รู้จักนกว่า ผมขอเล่าให้ฟังว่าคล้ายๆนกยูง
อืม
ทุกท่านรู้จักนกยูงอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ตัวจะใหญ่กว่าไก่หน่อยนึง แต่เขาจะมีหางที่สวยงามมาก
ครับ
และเวลาแพนหางออกมาเนี่ย มันก็จะเป็น แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ที่สวยงามมีลวดลายสวยงามจับตาจริงๆ
ครับ
นกว่าจะคล้ายนกยูงมากๆครับ แต่เป็นคนละสายพันธุ์กัน
อืม
ก็เลยอยากจะ นำเรื่องของนกว่าน่าสงสารเนี่ย มาเล่าให้กับทุกๆท่านฟัง
ครับ
นกว่าตัวนี้ครับ มันก็เป็นสัตว์ป่าประเภทหนึ่ง อาศัยอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง นกว่า จะอยู่กันเป็นฝูง เป็นสัตว์สังคม ระหว่างที่อยู่ในป่า เขาก็จะเดินหาอาหารไปเรื่อยๆครับ
ครับ
จนกระทั่ง มาอยู่ที่ลานแห่งหนึ่ง คราวนี้ครับ ในเมื่อนกว่าเป็นสัตว์ป่า ก็ย่อมมีอีกบุคคลหนึ่งผมเรียกว่านายพรานนั่นเอง นายพรานมีอาชีพก็คือหาของป่า หาสัตว์ป่าหรือแม้กระทั่งหาสัตว์เป็นอาหารด้วย
ครับ
เพื่อยังชีพแล้วก็ประกอบอาชีพของนายพราน นายพรานรู้จัก สัญชาตญาณของนกว่าดีครับว่า นกว่าเนี่ยชอบแพลนหาง และชอบที่จะอวดหางของตัวเองเพื่อให้ สัตว์เพศตรงกันข้ามเนี่ยเข้ามาสนใจ นายพรานรู้สัญชาตญาณนี้ นายพรานก็เลยใช้วิธีหนึ่งครับเขาใช้วิธีว่าเขาตัดท่อนไม้ไผ่ครับ
ครับ
ท่อนไม้ไผ่ที่เป็นลำกลมๆสูงประมาณ ประมาณห้าสิบเซน
ครับ
นั่นหมายความว่าสูงประมาณฟุตแล้วบวกไปยี่สิบเซน
อืม
ไม้บรรทัดหนึ่งกับยี่สิบเซน
ครับ
ตัดออกมาประมาณสิบห้าท่อนได้สิบกว่าท่อนนะครับแล้วผ่าครึ่ง
ครับ
นึกภาพถึงไม้ไผ่ลำกลมๆแล้วผ่าครึ่งนะครับก็จะเป็นครึ่งวงกลมกับครึ่งวงกลม ก็จะได้ไม้ประมาณสามสิบท่อนสี่สิบท่อนได้ นายพรานก็จะปักไม้ไผ่เนี่ยครับไปในลานกว้าง
ครับ
ที่เห็นนกว่ามา มาหากินอยู่ ปักให้มันห่างๆกันประมาณแค่ลำตัวช่วงช่วงตัวของนกว่าตรงนี้ ก็ปัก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 เอาไว้ ลึกลงไปสักประมาณสิบห้าเซนได้มันก็จะโผล่ขึ้นมาอีกประมาณ
ครับ
สามสิบเซนคือฟุตหนึ่งก็พอดีพอดีกับตัวนกว่าพอดี และนายพรานก็จากไป
ครับ
สักไม่ไม่ถึงไม่กี่นาทีไม่ถึงชั่วโมงครับฝูงนกว่าเนี่ยก็เดินออกมาเพราะว่าไม่เห็นคนไม่เห็นอะไรเขาก็มาหากินตามปกติ ในลานกว้างตรงนั้นก็จะมีไม้ไผ่ปักอยู่
ครับ
สัญชาตญาณของนกว่าก็คือเขาก็จะแผนหาง
ครับ
ด้วยความที่มีมาหลายตัวนะครับนกว่าก็มาเดินเข้ามาที่ลาน อยากจะแผนหางพอแผนหางปุ๊บ ครั้งนี้ผิดปกติ เพราะว่าหางตัวเองก็จะไปชนกับไม้ไผ่
อืม
ที่นายพรานเขาปักเอาไว้
ครับ
เดินไปตรงนี้ก็ชนอีกเดินไปตรงนี้ก็ชนอีกชนอีกชนอีก นกว่าก็รู้สึกหงุดหงิดละ มีอีกหนึ่งสัญชาตญาณของนกว่าครับว่า ต้องการที่จะแผนหางให้ได้ เป็นเรื่องที่สำคัญมาก
อืม
ไม่แผนหางจะหงุดหงิดมาก
ครับ
พอแผนหางไม่ได้แผนไปก็ติดแผนไปก็ติดแผนไปก็ติด แผนไปก็โดนไม้ไผ่ บางไม้ไม้ไผ่บางท่อนก็มีคม
ครับ
เขาแผนไปเขาก็ไปไปโดน
อืม
ปีก ก็ไปโดนก็จะเลือดไหลนิดหนึ่ง
ครับ
แต่ด้วยสัญชาตญาณแรงกล้าของนกว่าครับ ก็ไม่ยอม
อืม
เขาพยายามทุกวิถีทางที่จะกำจัด กำจัดไม้ไผ่เนี่ยให้ได้ เอาปีกกระแทกไปแล้วก็ไม่ได้เอาปีกกระแทกไปก็โดน โดนคมของไม้ไผ่บาดอีกก็เจ็บอีก สุดท้ายนกว่าคิดไม่ออกครับ เขาใช้ลำคอของตัวเอง
อืม
ลำคอของนกว่าของนกยูงเนี่ยของของนกว่าตัวนี้ครับ
ครับ
มันจะคล้ายๆกับลำคอของห่านที่มันจะจะยาวหน่อย
ครับ
<coughs> กลายเป็นว่านกว่าใช้ลำคอของตัวเองครับ พันไปที่ไม้ไผ่
อืม
แล้วเกร็งและลัดลังให้ไม้ไผ่ยกขึ้นมาให้ได้ พลังของความรัด กับความแข็งของไม้ไผ่ มันอยู่ด้วยกันปุ๊บกลายเป็นว่าความคมของไม้ไผ่มันก็จะกินเข้าไปที่ลำคอของนกว่า
ครับ
นกว่า โดนบาดครับ
อืม
เลือดออก
ครับ
สัญชาตญาณของนกว่ายังแรงกล้าอีก ก็พยายามที่จะล้างเพื่อเอาไม้ไผ่ออกให้ได้ แต่ไม้ไผ่มันก็แข็งแรง
ครับ
มันก็ไม่ออกครับ สิ่งที่ออกคือ เลือดของนกว่าครับ
ครับ
มันก็ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งนกว่าอ่อนแรงลง และตายครับ
อืม ครับ
เป็นเหตุการณ์นี้อยู่หลายตัวเหมือนกันครับ
อืม ครับ โอ้
วันเวลาผ่านไป นกว่าก็ตายอยู่ตรงนั้นหลายตัว
ครับ
สักครู่นะครับนายพรานก็โผล่ออกมา
อืม
เห็นผลลัพธ์เห็นผลงานของตัวเองครับ
ครับ
เห็นนกว่าที่ตายอยู่หลายตัว ก็เก็บนกว่าไป
ครับ
ไปเป็น เหยื่อหรือไปไปเป็นอาชีพของนายพรานไป
ครับ
เรื่องนี้ กำลังจะบอกทุกท่านครับว่า ก่อนอื่นผมก็ต้องถามทุกท่านก่อนนะครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับว่า ฟังเรื่องนี้แล้วรู้สึกไงบ้าง
ฟังแล้วรู้สึกเศร้า
เศร้า
ครับ
แล้วคิดว่าได้เรียนรู้อะไรกับเรื่องเล่าเรื่องนี้ครับ
เรียนรู้เรื่องอะไร เรื่องของการเอาตัวรอด
อืม
ของนกว่า
ครับ
ครับ
สุดท้ายมันก็ไม่รอดด้วยนะครับ
ใช่
มันไปตอบสนองสัญชาตญาณของมันคือการแผนหาง
อืม
นิทานของนกว่าน่าสงสารตัวนี้ครับ
ครับ
ก็เลยจะอยากจะบอกกับ คุณโทนี่และก็ทุกๆท่านครับว่า สัญชาตญาณหรือความคิดหรือเรื่องเดิมๆที่ยึดติดมาตั้งแต่เดิม
ครับ
ถ้ายังคงใช้สัญชาตญาณเดิมหรือความคิดเดิมๆที่มีอยู่ คือยังไงก็ต้องแผนหางให้ได้ทุกวิธีทางยังไงก็ต้องทำให้ได้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็วิธีไหนก็ตาม ก็อาจจะส่งผลร้ายกับตัวเองได้
ครับ
ก็เลยมองว่า คนเราทุกคนก็มีโอกาสที่จะใช้ความรู้ความสามารถตัวเอง
ครับ
แต่ท่านไม่ปรับเปลี่ยนวิธีคิด ไม่ปรับเปลี่ยนวิธีการ อาจจะไม่ได้ผลหรืออาจจะส่งผลร้ายอะไรกลับคืนมาหาตัวเราเองเหมือนนกว่านี้
ครับ
ก็ได้
อืม อันนี้ก็คือตัวอย่างของการนำ storytelling นะครับ มาเชื่อมโยงกับการพูด ไม่ว่าจะเป็นในบริบทไหนก็ตามนะครับ สามารถที่จะนำเรื่องราวต่างๆเหล่านี้มาดึงดูดผู้ฟังได้ แบบนี้ครับ ไอ้ โครงสร้างของ
Center
อ่า คำว่า center เนี่ย ถ้าแยกออกมาเป็น เจ็ด ตัวอักษรนะครับ จะมี ข้อมูลอะไรบ้างครับ
ครับ เรื่องเล่าเรื่องนกว่าน่าสงสารผมต้องการจะมอบ วิธีคิดของเรื่องของการปรับตัวปรับวิธีคิดการเปลี่ยนแปลง ให้ เหมาะสมกับโลกปัจจุบัน
ครับ
ไม่ยึดติดกับสิ่งเดิมๆเหมือนนกว่านะครับ C ตัวแรกคำว่า center C E N T R E S C ตัวแรกคือตัวละครครับ
ครับ
ตัวละครในนี้ก็คือ นกว่า
อืม
กับนายพราน
ครับ
มีแค่สองตัวละครนี้เท่านั้นคือ
ครับ
character C คือ
อืม
character คือตัวละคร
ครับ
E ครับ E คือเหตุการณ์ event เรื่องราวของนกว่าที่ตกเป็นเหยื่อของนายพรานครับ ที่รู้จักสัญชาตญาณของนกว่าเลยจับนกว่ามาเป็นเหยื่อมาเป็นอาหารได้
ครับ
event ครับ
ครับผมอันนี้ก็คือเทคนิคที่จะทำให้ผู้ฟังเห็นภาพบรรยากาศต่างๆ
event คือเหตุการณ์ ใช่ครับ
ครับ
ผมถอดรหัสตัวที่สี่นะครับ
ครับ
ตัวที่สี่คือ N อ่าโทษครับตัวที่สามตัวที่สามคือ N ครับ N คือ name name คือชื่อชื่อตัวละครคือนกว่าในพราน
ครับ
ในป่ามีไม้ไผ่ชื่ออุปกรณ์สถานที่อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆแล้วก็ตั้งแล้วก็มีบอกเล่าให้ฟังมันมีอะไรบ้าง
ครับ
มาตัวที่สี่ครับตัว T
ครับ
T คือ turning point คือจุดเปลี่ยน
อืม
จุดเปลี่ยนที่เกิดขึ้นของนกว่าคือนกว่าไม่สามารถแผนหางได้ เลยเพราะมีไม้ไผ่เป็นอุปสรรค
ครับ
เลยต้องใช้คอของตัวเองในการที่พยายามคือใช้อวัยวะทุกส่วนน่ะ แต่คอเนี่ยเป็นส่วนที่ยาวที่เขาคิดไปเองว่ามันจะถอนไม้ไผ่ได้
ครับ
มันก็เลยเกิดตัวที่ห้าครับคือ react
อืม
react คือแล้วมันแสดงปฏิกิริยายังไงล่ะ มันก็จะใช้คอมันเป็นรัด
ครับ
รัดไม้ไผ่ เพื่อจะโยกไม้ไผ่ออกมาให้ได้ เพื่อมันจะได้แผนหางได้
ครับ
เลยพาไปตัวที่หกครับ ตัวที่หกคือตัว E E คือ end result จุดเปลี่ยนสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ตามมาแล้วเกิดผลลัพธ์อะไร เกิดผลลัพธ์คือนกว่าตายครับ
ครับ อืม
เพราะมัน ใช้สัญชาติตัวเอง สัญชาตญาณของตัวเองในการที่จะแผนหางให้ได้เลย พยายามจะเอาไม้ไผ่ออกมาให้ได้ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด Center
ครับ
แต่มันมีตัว S ตัวสุดท้าย ย่อมาจากคำว่า Sound Message ข้อความที่มีเสียงดัง ก็คือข้อความที่มีประโยชน์ คือการเรียนรู้ของเรื่องนี้คืออะไร
ครับ
การเรียนรู้ของเรื่องนี้ก็คือการยึดติดกับเรื่องเดิมๆ หรือสัญชาตญาณเดิมๆ อาจเป็นภัยกับตัวเองได้
อืม ครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะฝากการบ้านให้กับคุณผู้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของการนำเรื่องราวต่างๆนะครับมา ร้อยเรียงกันเพื่อที่จะนำเป็น storytelling แล้วก็ลองทบทวนลองฝึก เพื่อที่จะนำไปพูดเล่าให้กับคนอื่นๆฟัง
ครับ
มีคำแนะนำเพิ่มเติมไหมครับ
สำคัญคือใช้ตัว S ตัวสุดท้ายของ Center ครับ คุณโทนี่และท่านผู้ฟังครับ
ครับ
ก็คือ Sound Message
ครับ
Sound Message ก็คือเรื่องเล่าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไร
อืม
เรื่องเล่าเรื่องนี้ต้องการจะส่งมอบ ความรู้หรือสิ่งดีๆ หรือเกร็ดความรู้อะไร ให้กับผู้ฟัง หลังจากนั้นก็ย้อนไปดู Center
ครับ
C E N T R E S C คือ Character ตัวละคร E คือ Event คือเหตุการณ์ N คือ Name คือชื่อตัวละครสถานที่อุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆ T คือ Turning Point ครับ คือจุดเปลี่ยน R คือ React คือปฏิกิริยาหรือการทำอะไรหลังจากนั้น
ครับ
E คือ End Result ครับ คือผลลัพธ์คืออะไร และตามด้วยคำสำคัญคือ Sound Message เสียงที่ดัง ข้อมูลที่ดังคือการเรียนรู้ของเรื่องนี้คืออะไร และ เรื่องเล่าคือ เครื่องมือที่เปลี่ยน ข้อมูลให้กลายเป็นความรู้สึกครับ และความรู้สึกนั้น ถ้าได้รับ ก็จะจำเรื่องราว และ การเรียนรู้ในเรื่องนั้น ได้ดีกว่า เรื่องใดๆครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับสุดยอดไปเลยครับครูออฟครับเรื่องเล่าที่ดีเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ใช่แค่เล่าเก่งเท่านั้นแต่ว่าต้องเล่าอย่างมีโครงสร้างแล้วก็เชื่อมโยงให้กับคนฟังนะครับวันนี้คุณผู้ฟังคงจะได้รับแรงบันดาลใจมากมายเพื่อไปฝึกใช้แน่นอนครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในตอนหน้าจะมีเรื่องราวอะไรมาฝากนะครับกับรายการก้าวตามกันวันนี้ผมโทนี่กิติกรและครูออฟสมบัติขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ